สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตเลือกข้อความวันนี้มาอ่านกันนะคะ จากวิกิพีเดียเนื่องจากว่าเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะคะป้าโอ๊ตสอนน้อง แล้วก็ให้น้องเนี่ยแต่งเรื่องจากสถานการณ์จากโจทย์ที่กำหนดให้นะโอ๊ตก็บอกน้องว่าฤดูเป็นฤดู spring spring คือใบไม้ผลินะคะ แล้วก็พูดถึง autumn กันโอ๊ตก็นึกไม่ถึงว่าฤดูใบไม้ผลิคือ autumn แล้ววันนี้เนี่ยโอ๊ตก็มีความติดใจว่า เอ๊ะ เราเข้าใจผิดหรือเราเข้าใจถูก ก็มาหาข้อมูลปรากฏว่าโป๊ตบอกน้องไปผิดนะคะ ตอนนี้ก็แจ้งน้องให้รู้เรียบร้อยแล้วว่าโป๊ตบอกน้องไปผิด ฤดู autumn คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็เลยมาหยิบยกบทความนี้สั้นๆมาอ่านกันนะคะ ฝึกโทน ฝึกจังหวะ ฝึกลิงก์คำ ฝึกช่องว่างให้เหมาะๆของแต่ละคนเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ Autumn, also known as fall in North American English, is one of the four temperate seasons. Outside the tropics, autumn makes ไม่ใช่ make autumn marks the transition from summer to winter in September or March, when the duration of daylight becomes noticeably shorter and the temperature cools considerably. Day length decreases and night length increases as the season progresses until the winter solstice sol sol solstice ผมไม่รู้เลยว่าคำนี้อ่านว่าอะไร solstice solstice อ่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยเช็คนะคะ In December and June, one of its main features in temperate climates is the shedding of leaves from delicious trees อ๋อไม่ใช่ delicious นะคะ deciduous trees โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า solstice คำนี้อ่านว่าอะไรนะคะทุกคน S O L S T I C E ฟังนะคะ
Solstice.
Solstice อ่า solstice โป๊ะนึกถึงคำว่า notice ไง notice solstice อ่า solstice นะคะ แปลว่า อ่านความหมายให้ฟัง Either of the two times in the year, the summer solstice and the winter solstice, when the sun reaches its highest or lowest point in the sky at noon, marked by the longest and shortest days.
วันนี้วันนี้เราไม่แปลกันนะ <laughs> สมองไม่แล่น สมองไม่แล่น ฝึกอ่านกันนะคะ ฝึกอ่านมีอีกคำหนึ่งนี่ มีคำหนึ่งคำว่า D C D D D C D S เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำนี้ออกเสียงว่ายังไงนะคะ
Deciduous.
Deciduous อ๋ออาจเป็นจูจูไม่ดูนะคะ deciduous เป็น adjective นะคะ เป็น adjective แปลว่า of a tree or shrub shedding its leaves annually, often contrasted with evergreen. เอาละวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอให้ขยันขยันฝึกกันไปนะทุกคน อย่าท้อ อย่าเลิก พักได้ หายเหนื่อย แล้วก็มาฝึกกันใหม่นะคะ ไปละ Have a good day. Bye.